ศูนย์อพยพผู้ลี้ภัยจากการสู้รบที่จังหวัดตากนะครับที่อำเภอแม่หละตรงนั้นเองเนี่ยศูนย์บ้านแม่หละนี้มีผู้อพยพจำนวนหลายร้อยคนเป็นพันคนเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าเกิดการจลาจลเกิดขึ้นเนื่องจากไม่พอใจที่เจ้าหน้าที่นั้นไปกดดันและเจ้าหน้าที่ไม่อนุญาตให้เดินทางออกไปทำงานนอกพื้นที่ได้นะครับและเกิดความไม่สบายใจอีกหลายต่อหลายเรื่องครับจนกระทั่งเผาทรัพย์สินราชการเผาข้าวของของเจ้าหน้าที่เสียหายไปมากมายเลยทีเดียวครับ รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตากก็เรียกกำลังตำรวจจากสี่อำเภอกว่าสองร้อยนายครับเข้าไปดูแลความปลอดภัยของประชาชนที่อยู่ในละแวกใกล้เคียงกับศูนย์บ้านแม่หละที่อำเภอท่าสองยางจังหวัดตากนะครับหลังจากที่กลุ่มผู้ลี้ภัยจากการสู้รบจากศูนย์อพยพนั้นก่อเหตุชุลมุนประท้วงแล้วก็ลุกลามบานปลายจนกลายเป็นเหตุจลาจลไปเผาทำลายทรัพย์สินของทางราชการทรัพย์สินส่วนตัวของเจ้าหน้าที่รวมไปถึงร้านค้าข้าวของเครื่องใช้ในสำนักงานเอกสารทางราชการได้รับความเสียหายจำนวนมากครับเนี่ยนะครับคือซากปรักหักพังที่เกิดการเผาทำลายเกิดขึ้น ตำรวจก็ยังได้ควบคุมตัวชายชาวกะเหรี่ยงคนหนึ่งครับเป็นสัญชาติเมียนมาซึ่งเป็นหนึ่งในยี่สิบคนที่เจ้าหน้าที่เขาคาดการณ์กันว่าคนนี้นี่แหละเป็นแกนนำในการก่อเหตุเนื่องจากมีรายชื่อเป็นหนึ่งในข้อเรียกร้องของกลุ่มผู้ลี้ภัยขอให้ปล่อยตัวนายคนนี้นะครับ
ส่วนของ การพูดคุยกันเนี่ย เราจะให้ทางฝ่าย ฝ่าย ทางทางฝ่ายปกครอง ที่ว่าเป็นเรื่องภายในเขา ในส่วนของตำรวจภูธรนี่ก็จะดูเรื่องความสงบเรียบร้อย ซึ่งประเด็นคือ ถ้าคุณออกมาข้างนอกเนี่ย เราไม่ให้นะเราต้องผลักเข้าไป ตอนนี้เราเตรียมกำลังไว้ ไว้พร้อมหมดแล้วกำลัง ของร้อยควบคุมฝูงชนในฝั่งตะวันตก
ณตอนนี้เองยังไม่สงบนะครับการก่อวอร์ดเกิดขึ้นอยู่อย่างต่อเนื่องตลอดเวลาครับล่าสุดเองก็ได้มีคำสั่งให้เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคตัดไฟทั้งระบบเลยนะครับแล้วก็ยังไม่ได้มีการเจรจาใดๆเกิดขึ้น
ค่ะ
ระหว่างทางเจ้าหน้าที่เองกับกลุ่มผู้ลี้ภัยและก็แกนนำที่ทำการก่อการจลาจลในครั้งนี้ ตั้งแต่ที่เจ้าหน้าที่ได้ตัดไฟเนี่ยเจ้าหน้าที่ศูนย์บังคับบัญชาก็ได้ให้สำนักงานป่าไม้ซึ่งห่างจากศูนย์อพยพไปหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรได้ดำเนินการตัดไฟตรงนี้นะครับ
ค่ะ
มีรายงานต่อครับว่าผู้ลี้ภัยไม่ได้ยอมลดลาวาศอกเรื่องของข้อเรียกร้องนะครับเขาเรียกร้องมาทั้งหมดสามข้อด้วยกัน
ค่ะ
สามข้อนั้นยังไม่ได้ถูกนำขึ้นมาเจรจานะครับแต่เขาไม่ยอมเจรจาแล้วครับเขาบอกว่าถ้าไม่ทำตามสามข้อเรียกร้องนี้ ยังไม่ต้องมาคุยกัน สามข้อเรียกร้องประกอบไปด้วยหนึ่งการให้นายปรีดาฟุ้งตระกูลชัยครับซึ่งเป็นหัวหน้าพื้นที่พักพิงชั่วคราวบ้านแม่ละแล้วก็สมาชิกอาสาสมัครทั้งหมดให้ย้ายออกนอกศูนย์ครับ นี่คือข้อเรียกร้องแรกข้อเรียกร้องที่สองคือให้ผู้ลี้ภัยสามารถออกนอกพื้นที่ได้ตามความจำเป็นโดยไม่เรียกเก็บเงินค่าทำบัตรในการอนุญาต และข้อข้อสามครับขอให้ปล่อยตัวแกนนำที่ถูกตำรวจควบคุมตัวเอาไว้ ให้ปล่อยแกนนำทั้งหมดออกมานะครับ ในส่วนของความคืบหน้าทางคดีนั้นนะครับล่าสุดทางเจ้าหน้าที่ได้เข้าไปแจ้งความที่สภ.ท่าสองยางจังหวัดตากเรียบร้อยดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุไม่ว่าจะเป็นการทำลายทรัพย์สินของทางราชการก็ดีการเผาทำลายทรัพย์สินของเจ้าหน้าที่ประจำศูนย์อพยพบ้านแม่หละก็ดีนะครับซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างการดำเนินการครับ
ความวุ่นวายความโกลาหลเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงกลางดึกของคืนก่อนนะครับแล้วก็ต่อเนื่องมาจนกระทั่งรุ่งเช้าแล้วเมื่อวานนี้ตลอดทั้งวันก็มีความเคลื่อนไหว แล้ววันนี้ก็คงจะต้องติดตามแล้วก็จับตากันต่อครับว่าสถานการณ์ในพื้นที่จะเป็นอย่างไรต่อไปในวันนี้